ที่โครงการ The Bridge นะครับ นอกจากแบบบ้านจะสวยงามสไตล์อังกฤษที่ชัดเจนแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นของโครงการนั่นก็คือเรื่องของการปรับแต่งบ้านได้หรือว่า custom บ้านนั่นเองครับ วันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมอยู่กับพี่เอ็ม เดี๋ยววันนี้เรามาเดินดูกันดีกว่าว่าแบบบ้านตัวอย่างวันนี้คือแบบบ้าน Type C ว่าสามารถที่จะ custom อะไรได้บ้างครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมนะครับลุยกันเลยครับ มาเลยครับผมโอ้มีสวนด้านหน้าด้วยสวยงามมาก
ใช่ครับตรงนี้เขาจะเรียกว่า courtyard ครับเป็นพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
ของบ้านไอเดนครับสปาวิลล่า
อ่าแต่ถ้าไม่ชอบพื้นที่สีเขียวแบบนี้
ตรงนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงแบบบ้านได้ครับ
ครับ
โดยเพิ่มพื้นที่จากตรงนี้ครับเปลี่ยนจาก courtyard เป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้ด้วย
อ่าคุณผู้ชมอันนี้คือจุดแรกเลยนะเข้ามาปุ๊บก่อนเข้าบ้านตรงนี้เราสามารถจะเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวตรงนี้คือเราก็คือเทพื้นให้เต็มแล้วก็ขยายพื้นที่ภายในนะออกมาจนถึงตรงนี้ได้ผมเข้าใจถูกไหม
ครับ ใช่ครับเผื่อในกรณีที่ลูกค้าไม่อยากได้สวนแต่ว่าอยากได้พื้นที่ด้านในเนี่ยเราก็มี
อ่า ครับ
option ตัวนี้รองรับไว้ให้นะ
ครับคำถามคือข้างบนด้วยไหมหรือว่าเราจะทำแค่ตรงนี้
ตอนนี้เราจะทำให้ทั้งสองชั้นเลยครับ
อ่าแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราลงโครงสร้างตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็สามารถจะขยายเพิ่มขึ้นไปถึงข้างบนด้วยให้ข้างบนเป็นพื้นที่ใช้สอย
ใช่ครับ ถูกต้อง ใช่ครับ
ฉะนั้นคนที่ชอบพื้นที่ใช้สอยแต่ไม่ชอบสวนก็ปรับตรงนี้ได้
ใช่ครับ
อ่านี่จุดแรกนะคุณผู้ชมไปดูจุดต่อไปดีกว่าครับนี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะจากจุดเมื่อกี้ครับผมตรงนี้เลยนะที่เราอธิบายว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าขยับเป็นพื้นที่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็มีลูกค้าที่ปรับจากพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ให้เป็นพื้นที่นั่งทานนะเป็น dining table ยาวๆไปซึ่งถ้าตามแบบตรงนี้จุดนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยว insert ภาพให้ดูเนาะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเนาะซึ่งด้านหลังของโต๊ะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่สามารถจะส่งอาหารออกมาได้ถูกไหมครับผม
ใช่ครับ
มาถึงจุดต่อไปดีกว่าจุดต่อไปตรงไหนเอ่ย
จุดต่อไปอยู่บริเวณนี้ครับ
อ่าเพดานสูงๆนี่ใช่ไหม
โถงสูงๆที่เราเห็นตรงนี้ครับปกติดีไซน์เขาจะเน้นโถงสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าอยากเพิ่ม space ชั้นสองนะครับบริเวณห้องนอนเล็ก
ก็สามารถได้ทำจุดนี้ให้เป็นพื้นเพื่อที่จะขยายพื้นที่ชั้นสองขึ้นมาได้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าลูกค้าปิดตรงนี้ไปเนี่ยเพดานก็ยังสูงอยู่นะครับ
อ่า ครับ
ลูกค้าขยายห้องนอนเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มให้สเปซด้านบนเนี่ยกว้างขึ้น
พื้นที่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเพิ่มนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการความแบบว่าเพดานสูง โอ อาร์ อะไรเงี้ยเพิ่มเป็นพื้นที่ใช้สอยชั้นบนก็ได้ประโยชน์เยอะเลย
จริงครับ
ครับผมไปดูจุดต่อไปดีกว่า
ได้ครับ
จุดต่อมาครับคุณผู้ชมจะไม่ใช่เป็นการเพิ่มสเปซนะครับแต่ว่าเป็นการปรับสเปซนี่เลยครับผมจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยบ้านตัวอย่างเมื่อกี้คุณเอ็มพาพี่ว่านไปดูเนี่ยตรงนั้นอาจจะเป็นพื้นที่เขาทำให้ลึกลงไป
ได้ ใช่ครับ
แยกระดับทำเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็เอาไว้เสิร์ฟอาหารแล้วก็เอาไว้เป็นครัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้แบบบ้านที่เราเห็นตรงนี้คือเขาเทพื้นให้เท่ากันไป
ใช่ครับ
อ่ จริงๆมันดีนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าบ้านเราอ่ะคนที่อยู่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุคนแก่เนาะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็แบบบ้านที่มันฟลอร์เท่ากันทั้งหมดนะก็น่าจะปลอดภัยแล้วก็เป็นประโยชน์มากกว่า
ใช่ครับ
แสดงว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถจะ custom ได้ครับไปดูจุดต่อไปกันครับอยู่ที่ห้องนอนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูจุดไหนเอ่ยอธิบายที
ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นไซส์ปกติของห้องนอน master นะครับอย่างที่แจ้งไปว่าบ้านหลังนี้สามารถเพิ่มพื้นที่ได้
อืม
ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มพื้นที่ได้ครับ เป็นส่วนของห้องนอนผนังตรงนี้ครับ เราขยายพื้นที่ไปบริเวณข้างกำแพงของตรงนู้นเลย
Master Bedroom ที่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็จะชิดฝั่งนู้นได้อีกก็ใหญ่ไปอีก
ใช่ครับ
อ่าใครที่อยากได้ Master Bedroom ใหญ่ๆเนี่ยสามารถจะเพิ่มพื้นที่ได้นะ
ใช่ครับ
มันต้องมีคำถามแน่เลยครับถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มขยับตรงนี้นั่นเนี่ยดีไซน์ภายนอกมันจะเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนเลยครับ ตัวนี้สถาปนิกเขาออกแบบมาเพื่อให้เพิ่มพื้นที่ได้ แต่ว่ายังคงให้ดีไซน์ของบ้านเนี่ยยังเป็นสไตล์ที่ยังสวยอยู่เหมือนเดิมครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวจุดหลักๆที่เป็นจุดของการขยายเนี่ยหมดละเดี๋ยวเราพาไปดูจุดอื่นๆที่เราอธิบายจากข้างล่างดีกว่าในมุมด้านบนว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงเนาะ
หมดแล้ว ได้ครับ
เชิญครับ และก็สองจุดที่เราจะพาไปดูจากนี้ไปก็จะเป็นจุดที่เราอธิบายไว้ด้านล่างเนาะนี่เลยครับผมคุณผู้ชมจุดแรกที่เป็นด้านล่างที่เป็นสวนนะครับถ้าเราปิดตรงนี้ก็จะเป็นพื้นยาวไปถึงนู่นเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าได้พื้นที่ชั้นสองขึ้นมาเยอะเลยนะทุกคน
ใช่
อีกจุดดีกว่าที่เราพูดเชื่อมโยงไว้จากโถงที่มันเป็นพื้นที่ High Ceiling สูงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือห้องนี้ถูกไหมครับผม
ใช่ครับ บริเวณนี้จะเป็นห้องนอนเป็นไซส์ standard นะครับ ซึ่งเป็น standard ของบ้าน Ident นะครับ แต่ว่าทั้งนี้เราสามารถเพิ่มพื้นที่บริเวณห้องนอนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าก่อนหน้านี้มันสามารถเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ได้ในส่วนของพื้นที่ด้านนี้ครับ
เนาะ
ซึ่งด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นโถง
ครับ
ครับ ซึ่งลูกค้าสามารถปิดโถงเพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องนอนห้องที่สี่ได้ครับ
คุณผู้ชมดูตามนะครับผมนี่เลยจากจุดนี้ถ้าเราขยายห้องไปถึงตรงนู้นเนี่ยก็เหมือนกับได้พื้นที่ตรงนี้อีกเท่าหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมดูเนี่ยทะลุไปถึงตรงนู้นเลยก็เหมือนมี master bedroom ใหญ่ๆสองห้องเลยนะจากเนี้ยเอาละครับทุกคนเราเห็นตำแหน่งต่างๆที่มีการ custom ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่หรือมีแค่ปรับพื้นที่บางส่วนแต่ว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเรามานั่งคุยกันดีกว่าว่าถ้าเราจะซื้อบ้านแล้ว custom เองเนี่ยจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างเดี๋ยวเบรกหน้านั่งคุยกันครับ มาคุยกันดีกว่าครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีการ custom บ้านเนี่ยต้องเริ่มยังไงครับ
อันนี้ง่ายมากเลยครับ ลูกค้าเลือกแบบบ้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมี option แปลนบ้านให้ลูกค้าเลือกนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยครับในตามแบบภาพแปลนที่เรานำเสนอให้
แสดงว่าถ้าพี่ว่านซื้อบ้านพี่ว่านเลือก Type C มันก็จะเป็นเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ที่เราจะเห็นภาพว่าในแต่ละแบบเนี่ยสามารถจะ custom เป็นแบบไหนได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือในกรณีที่ยังไม่ได้มีการก่อสร้างถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเผื่อพี่ว่านมาซื้อบ้านในช่วงที่กำลังก่อสร้างล่ะ
ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ แต่ว่าเราอาจจะดูหน้างานอีกทีนึงว่าตรงไหนสามารถทำได้บ้าง
ก็มาดูว่าบ้านที่เราเลือกซื้อไปแล้วที่สร้างไปแล้วนั้นนะอยู่ในขั้นตอนไหนจุดไหนทำได้จุดไหนทำไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่ เข้าใจง่ายมากเลยทุกคน ฉะนั้นคำถามสำคัญอีกหนึ่งคำถาม แล้วค่าใช้จ่ายในการต่อเติมเนี่ยคิดยังไงครับ
ตรงนี้เราคิดเพียง สี่หมื่น บาทต่อตารางเมตรครับ
สี่หมื่น บาทต่อตารางเมตร แสดงว่าทุกครั้งที่มีการปรับ floor plan เราก็คำนวณอ่ะตรงนี้เพิ่มขึ้น สี่ ตารางเมตร ตรงนั้น ห้า ตารางเมตร ตรงนี้ แล้วก็รวมกันเป็นตัวเลขราคาในการในการคำนวณค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถูกไหมครับอ่าเข้าใจไม่ยากเข้าใจไม่มาก
ใช่ครับ
ฉะนั้นโครงการสวยขนาดนี้แล้ว แล้วยังสามารถจะ custom ได้ก็ต้องที่นี่แหละครับ The Bridge ครับผม
มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถเจอเอ็มได้ที่หมู่บ้านเดอะบิทครับ แล้วเจอกันครับ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย